สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับแล้วก็ทางฝั่งพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับคลิปนี้มาพบกับแนวทางนะครับผมลาวโค้งสุดท้ายเนาะหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ สามสิบนะครับตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับพี่ๆก่อนไปรับชมขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขนะครับในรอบไหนแล้วค่อยตามเนาะนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเป็นบ้านแอดมินของบ่าวหลองเนาะครับเข้าไปทักทายสอบถามได้นะครับผมเป็นบ้านเสี่ยงโชคนะครับ สำหรับนะครับพี่ๆแนวทางหวยลาวพัฒนาล่าสุดของเรานั้นหลุดนะครับเนาะหลุดนะครับพี่ๆเพราะว่าผม ผมให้วิ่งศูนย์กับสี่เนาะในโค้งสุดท้ายนะครับก็ ถามว่าในเลขตารางนั้นเด่นก็มาอยู่นะครับศูนย์เนาะมาผมให้วิ่งศูนย์แล้วก็เด่นหนึ่งก็มานะครับเลขหนึ่งในตารางเนาะแต่แต่ว่าในงวดที่แล้วเขาออก เขาออกศูนย์ ศูนย์ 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 หนึ่ง สอง แล้วก็ตองสองนะครับเนาะนะครับในงวดล่าสุดนะครับไม่เผื่อตัวอื่นเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะแนวทางเวลาพัฒนาช่วงนี้ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆเนาะ วันนี้นะครับที่ผมคิดคำนวณได้นะครับผม ก็จะมีนะครับพี่ๆเลขแปด นะครับ เลขศูนย์นะครับผม เลขเจ็ด เลขสาม เลขสองนะครับ แล้วก็ เลขหนึ่ง นะครับพี่ๆสามเจ็ดสองแปดหนึ่งศูนย์นะครับเนาะเลขตารางวันนี้ โดนใจพี่ๆสมาชิกหรือเปล่านะครับ มาดูตัวประกบคู่นะครับที่ผมจะประกบคู่ให้นะครับพี่ๆก็จะมีในที่ แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามสองนะครับผมเนาะแปดศูนย์ แปด แปดหนึ่ง แปดศูนย์ ศูนย์เจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม สามสองนะครับผม งวดล่าสุดเนาะเบิ้ลหน้าแล้วก็มาตองนะครับพี่ๆผมว่างวดเนี้ย เลขพี่น้องนี่ไม่แน่นะครับพี่ๆเลขพี่น้องไม่แน่นะครับท่านใดที่ชื่นชอบเลขพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นให้พี่ๆสมาชิกอยู่เนาะนะครับในงวดนี้เลขพี่น้อง ไม่แน่นะครับผมไม่แน่ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมจะเน้นให้สามคู่นะครับพี่ๆ เน้นให้สามคู่ก็จะมีในที่เจ็ดสองนะครับ เจ็ดสอง สามสอง นะครับผมแล้วก็ แล้วก็แปดศูนย์ นะครับพี่พี่แปดศูนย์ เจ็ดสอง สามสอง นะครับสลับตัวเน้นนะครับ เรามาดูนะครับมาดูเลขสามตัว สามตัวผมให้ไปที่ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม สอง นะครับผม สาม แปด เจ็ด นะครับ นี่เลย นี่ครับผม ส่วนนะครับผมเลขตารางนะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่ ให้ไปที่เจ็ดนะครับพี่พี่เจ็ดแล้วก็แปดเนาะ เจ็ดแล้วก็แปดนะครับ เจ็ดแล้วก็แปด เม็ดเดียวนะครับท่านใดที่ทุนน้อยนะครับ เม็ดเดียวเนาะก็คือเม็ดเดียวผมให้ไปที่ แปดเจ็ดนะครับผม เม็ดเดียว อย่างที่บอกว่าวันนี้ผมชอบเลขพี่น้องนะครับพี่ชอบเลขพี่น้องนะครับ วันในวันนี้วิ่งรูดตัวเดียวนะครับเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดถามว่าชอบชอบพอๆกันนะครับผม เจ็ดกับแปดชอบพอๆกันนะครับ ผมให้ไปที่เลขแปด นะครับพี่ๆ เนาะเด่นเจ็ดกับแปดแต่ว่าวิ่งรูดตัวเดียวผมให้ไปที่เจ็ด แปดในโค้งสุดท้ายนะครับท่านใดชื่นชอบก็ ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมก็แล้วกันนะครับผมในงวดนี้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับใครชอบตัวเน้นตัวเจาะก็นี่เลยตรงปากกาสีแดงเลยนะครับผมเนาะขอบคุณนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางเนาะวันนี้ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะครับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ